วันนี้ชมพระเปิดกรุ ครั้งมโหฬารครับ เปิดให้ดูกันชัดแจ้ง เปิดให้เต็มหูเต็มตา ดูกันให้เต็มอิ่ม ดูชัดๆนะครับ นี่คือกรุเก่าบางขุนพรหมครับ ดูเนื้อดูเนื้อดูดูการลงรักปิดทองตั้งแต่ก่อนจะบรรจุกูก็นะครับ ก่อนเข้ากูครับ สมเด็จโตท่าน ได้ ลงรักปิดทองครับรักปิดทองนี่มาจากเมืองจีนนะครับ ไม่ใช่ของปิดทองบ้านเรานะครับ รักนี้เป็นรักของเมืองจีนนะครับ สมัยท่านสั่งน้ำมันตังอิ้วนะครับ มาพร้อมกัน นี่ครับ ดูครับ ดูให้นี่คือกูเก่าครับ ดูเนื้อมวลสารครับ อันนี้ไม่ใช่เครื่องพันเอกนะครับ ไม่ใช่พันหกครับ นี่เป็นเข้ากล้องโทรศัพท์ด้วย กล้องสิบเอ็กครับ ถ่ายให้ท่านชมครับ เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมจะให้ดูพิมพ์ที่มันไม่ได้เข้ากูนะครับ นี่พิมพ์เส้นได้นะครับ เส้นได้ ครับ กูเก่าครับ สวยครับ ดูครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับมวลสารครับ ครับ เนื้อดูเนื้อครับ แข็งเหมือนหินนะครับ ไม่ใช่ ไม่ใช่หักง่ายนะครับ ไม่ใช่หักง่าย นี่ครับ นี่ด้านหลังอยู่ในกู มันจะติดกันครับ เพราะว่าถ้าพระเป็นร้อยปีนี่ ทับติดกันครับ นี่ครับ บางทีติดเหนียวเลยครับ ติดออกยากเพราะ ลักษณะ น้ำมันตังอิ้วมันเยิ้มแล้วมันติดกันครับ มันโดนความร้อนในกุ พอโดนความร้อนในกุแล้วพระเริ่ม เริ่มมีปฏิกิริยาครับ ติดกัน ติดกันเพราะตัวมันจะมีตัวประสานพวกตังอิ้วด้วยนะครับ ตังอิ้วแล้วก็ พวกลัก ลักเยิ้มลงมาครับ ดูเนื้อมวลสารครับ นี่ไม่ได้เข้ากล้องพันเอกนะครับ ถ้าเก้าพันหกหรือพัน เหมือนที่เขามีเครื่องตรวจเช็คนะครับ ดูครับ เดี๋ยวให้ดู พิมพ์ไม่ได้เข้ากูนะครับ นี่คือเส้นได้นะครับ ดูชัดเจนนะครับ เปิดเผยเป็นคนแรกในประเทศไทยครับ ประเทศไทยมีคนเดียวครับที่กล้าเปิดเผย มีของให้ดูด้วยครับ ครับ ประเทศไทยมีมี มีที่เดียวนะครับ ที่ชุมแพเบญจภาคีครับ เจ้าอื่นไม่มีหรอกครับ ไม่มีใครทำแบบนี้ครับ เดี๋ยวผมถ่ายให้ นี่ครับ นี่คือ นี่ครับ ไม่ได้เข้ากูครับ เส้นได้ไม่ได้เข้ากูครับ ดูชัดเจนครับ ครับ ครับ สนใจ ตามเบอร์ข้างล่างนะครับ สนใจตามเบอร์ข้างล่างครับ ไม่มีใครถ่ายให้ชมแบบนี้หรอกครับ ไอ้มีมีหมื่นองค์แสนองค์นี่ มีแต่ถ่ายไกลๆครับผมไม่เคยถ่ายถ่ายใกล้หรอกครับ ผมกลัวจะเป็นพระอยุธยาครับ โรงงานอยุธยามันเยอะ แต่ทำแบบนี้ทำผมให้ทำมาเลยครับครับดูครับ อ่าครับมีดูดูครับ เนื้อต่างกันเยอะอ่าดูครับ นี่ธรรมชาติของพระสมเด็จแท้ครับ นี่พิมพ์เส้นได้เดี๋ยวจะมีโชว์อีกให้ ให้มีความรู้เลยครับคุณจะได้ความรู้มาก อ่าผมจะมี พิมพ์เจดีพิมพ์ฐานแซม อ่าครับ มีให้ดูครับ เดี๋ยวนะ นี่ครับ นี่คือ เดี๋ยวนะครับ นี่จะเป็นลักษณะ เจดีครับ ผมจะวางคู่กันนะครับ นี่เจดีไม่ได้เข้ากุครับ ดูไว้นะครับเจดีไม่ได้เข้ากุ โทษนะครับ ขยับกล้องครับ เจดีไม่ได้เข้ากุ จับให้ดูครับถ่ายอย่างนี้ดีกว่า นี่คือเจดีไม่ได้เข้ากุนะครับ เห็นเนื้อไหมครับชัดเจนครับ ไม่มีไม่ไม่ไม่มีการดูยากครับถ้าดูพระไม่เป็นก็อย่าเล่นพระนะครับ ดูอย่างนี้ไม่ออกอย่าเล่น เสียดายครับเสียดายตังค์ ครับ ดูขาทั้งท่านจะซ้อนนะครับ นี่พิมพ์เจดีอ่าครับเดี๋ยวดูเข้ากูนะครับ นี่เข้ากูบางขุนพรหมครับ พิมพ์เจดีครับมันจะสึกครับ เป็นไงครับ เนื้อก็เหมือนเส้นได้ครับเหมือนกันครับ นี่เจดีบางขุนพรหมอ่าเดี๋ยวให้ดูฐานแซมนะครับ ฐานแซม ฐานแซมเอายังไม่ได้เข้ากูก่อนครับฐานแซมวัดระฆัง โอเคนะครับฐานแซมวัดระฆังดูดีๆนะครับขาขาจะม้วนครับเหมือนคล้ายๆกับจะเป็นเลขแปดครับ ม้วนเข้ากัน ถ้าเป็นฐานคู่หรือฐานจะเป็นเส้นบางๆครับจะเอียงครับ ฐานคู่เขาเขาก็มีนะครับไอ้วงการผ้าเนี่ยมันหลอกกันครับที่บอกไม่มีฐานคู่นะ คุณอย่าไปเชื่อนะครับฐานคู่นะเขา เขามีตำราตำราเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วครับ พระฐานคู่ใครว่าไม่มีเนี่ยอย่าไปเชื่อนะครับพวกนั้นหลอกต้มครับ พวกเขาไม่มีพระครับ คือคนไม่มีของอ่ะเขาก็บอกว่าพระไม่มีอ่าโอเคนะครับไปดูอย่างนี้ครับนี่คือฐานแซม อ่าดูเข้ากูนะครับที่นี่ เข้ากูคือตรงนี้ครับ นี่ครับ ฐานแซมครับ นี่ครับฐานแซมเข้ากูครับ เป็นไงครับลงรักปิดทองครับ ดูเม็ด ดูเม็ดแรกครับดูอ่าชัดแล้วครับ เป็นไงครับ สึกเป็นธรรมดาครับ ไอทีบอกว่าออกรายการบอกว่าบินบินก็ราคาเป็นแสนแล้วถ้าไม่บินเป็นล้านเนี่ยคุณ ฟังเอาหูไว้หูนะครับ ผมพูดอย่างนี้ดีกว่าฟังหูไว้หูครับ คิดดีๆครับตึกตึกดีๆ เบอร์โทรอยู่ข้างล่างครับสนใจโทรมาคุย ผมไม่เอาตังค์สักบาทครับ ไม่เอาตังค์สักบาทครับโทรมาคุยเลยครับอธิบายให้ฟังชัดเจน อ่าดูครับ เห็นไหมครับ นี่ของแท้ครับ ถ้าของไม่แท้ไม่กล้าโชว์แบบนี้หรอกครับ การันตีร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับ ดูครับ เห็นไหมครับเนี่ยการติดอยู่ในกูครับจะติดอย่างนี้ครับพระติดทับกันเวลา มันแกะออกยากครับ เพราะว่า อากาศความร้อนทั้งหนาวทั้งอากาศทั้งเย็นในในกูฝนตก น้ำท่วม โดนความร้อนส่วนมากจะร้อนมากกว่าครับ โอเคครับเดี๋ยวดูครับ นี่ครับยังมีให้ชมอีก นี่คือฐานแซมนะครับฐานแซม กรุบางขุนพรหมครับ กูเก่านะครับไม่ใช่กูใหม่ครับ ถ้ากูใหม่หักครับ พระพวกนี้ไม่แข็งครับแต่พระพวกนี้แข็งครับกูเก่านี่แข็งมากเลย เดี๋ยวผมจะกระแทกให้ดูนะครับนี่ครับดูดูครับ ไม่มีแล้วครับไม่ต้องกลัวแตกครับ ไม่ต้องกลัวหักครับ ครับ ของกูเก่านี่แข็งมากครับ อ่า คงจะได้ครบทุกองค์แล้วครับ สนใจติดต่อมานะครับ สนใจติดต่อมา สวยๆทั้งนั้นครับ โอเคครับสวัสดีครับตามเบอร์ข้างล่างนะครับ สวัสดีครับ